แล้วมึงไม่สมัครใหม่ ถ่ายเลย อ้าวถ่ายยัง <laughs> กูเสียบไหมยังเนี้ย
ถ่ายแล้วครับนะฮะเราก็อยู่ในคลิปเดิมนะฮะ part สามแล้วแม่งไวมากนะฮะจาก part ที่แล้วเราได้เอาที่คั่นหนังสือไปล้างนะครับ เหมือนมันมีตัวเลขอยู่ผมไอ้ไอ้คุณชูวิทย์ก็เลยคิดเอาไปล้างไม่รู้มันนึกไงของมันนะ
ก็เราต้อง เออ รหัสผีอะไรเนี่ยเก้าหกสี่เจ็ด เก้าหกสี่เจ็ด
ล้างแล้วแม่งเลขขึ้นเหมือนไอติมวอลเลยเว้ย
ไม่ฟรีอะไม่ฟรีอะไปแลกไอติมเร็วๆเร็วๆเราจะได้กินไอติมฟรีกันละวันนี้
คุณป๋องฮะเราไม่ได้ไปห้องไหนมั่งครับ
เออเท่าที่เอ่อพี่ดูมานะก็ไม่ได้ไปที่ห้อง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 อะไรวะอ่าก็ไล่ดูไปน้องนี่ไงอ่าน้องครับอ่าประตูครับประตูครับประตูที่เราออกมาเมื่อกี้ครับย้อนไปใหม่ครับย้อนไปใหม่
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วครับว่ามันมีอะไรบางอย่างแต่ผมขอดูอะไรนิดหน่อยฮะ
อ่ากลับไปที่ห้องเมื่อกี้ครับอ่า
เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนครับเพราะว่าผมเห็นเครื่องอะไรบางอย่างอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พึ่งไปยุ่งกับมันดีกว่าครับว่า
อ้าว
เราเตรียมที่หนีดีกว่าผมคิดว่าถ้าผมเปิดมันเนี่ยมันต้องมีพลังงานออกมาแน่นอนผมอ่าตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าตรงไหนไปได้มั่งนะฮะ
ครับผม
ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยดูเหมือนว่ากล่องนี้ต้องใช้รหัสผ่านสำหรับการเปิดนะนะ
รหัสอะไรวะเมื่อกี้เก้าหกสี่เจ็ดครับผม
หกอะไรนะฮะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ความจำเป็นเลิศครับผมโอ้โห
แจห้องครัว
กุญแจที่เราอ่า
เสือกใช่ด้วย
โอ้โหเรียราดจังวะห้องมึงใหญ่กับคฤหาสน์มันก็เป็นคฤหาสน์นั่นแหละ
เกมนี้เราต้องเซฟเป็นประจำนะหนึ่งสิงหาคมสองห้าห้าห้า หนึ่ง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีฉันเห็นปีศาจสีดำปิดไฟปิดไฟซะ
สีดำเหรอมีด้วยเหรอสีดำอ่ะ
ใช่ครับผมถึงได้บอกไงครับว่ามันปิดไฟได้มันต้องมีอะไรแน่นอนนะ
อ๋อแสดงว่า
โหจานแตกกุญแจห้องนั่งเล่นมึงได้ของง่ายๆแบบนี้เลยวะ
ทำไมมึงไม่โอ้โหนะ save ไปก่อนนะเออโอเคครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
คลิปที่แล้วนะคุณไอ้คุณเทพทันเดอร์จุติแม่งลืม save บ่อยมากนะฮะผมเลยต้องมา save แทนมันเนี่ย
กาม
ฟังอุ้ย
เอาสะดักเลยมึงไง
โอ้โห เมื่อกี้เกือบร้องแล้วฮะ
กับร้องเพลงไง
ใช่ครับ เกือบร้องเพลง โอ้ยไม่ โอ้โห ดีกูเซฟไว้เหี้ย แม่งเอ้ย อย่านะ มึง มึงอย่ามานะ อย่านะ อย่านะ โอเค รอดรอด
โอเคครับ
เมื่อกี้เราได้กุญแจอะไรมา คุณจำได้ไหม
ห้องนั่งเล่นนะครับ
ห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร
เดินนะครับ เออ เดินไปครับ เดินไปอ่า น้องครับจะเห็นโคมไฟครับผมปิดครับ
พี่ป๋อง ผมมองไม่เห็นเลยเลย พี่ป๋อง
มองไม่เห็นแล้วมึงไขกุญแจได้ไง
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร กล่องอะไรวะ มันต้องมีอะไรแน่ ใช้รหัสอีกแล้ว ห้องนี้แม่งเหี้ยอะไรของมึง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค เยี่ยมมาก
กาม ใช้โอ้มึงก็ใช้กระถางต้นไม้ให้เป็นประโยชน์ดีไว้ ถือมาทุบฟาดเลยน้อง
เออเชี่ย เอาถือไม่ได้ เกมนี้แม่งกากมาก ถือเหี้ยอะไรไม่ได้ Happy birthday to you
To you
เกมนี้เป็นเกมที่แปลกมาก เราเปิดปิดไฟแค่ตัวเดียวเนี่ย แม่งไฟแม่งเปิดปิดทั้งบ้านเลยครับ ดูครับ
บอกแล้วมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งครับผม
นี่เมื่อกี้ผมเห็นอะไร อะไรที่เปียโนฮะ คุณเห็นแสงสะท้อนไหมฮะ
ไม่รู้ครับเปียโนอ่ะ
ใครวะ เป็นใครวะ เฮ้ย มีอะไรแดงๆอยู่อะ
เฮ้ยวินวอล์กได้วินวอล์กได้เว้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
โห ไม่น่าเชื่อนะ คุณป๋อง โห พี่ป๋องนะ ทางยาวผมไม่อยากไปเลยอะ
ทางยาวอ่ะ ไปเลยน้องกล้าๆหน่อยกล้าๆหน่อย จะวนวิโอ้น้องจะเดินเอ่อทำอย่างนั้นทำไมอะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นการเดินจงกรมนะฮะ ติดอะไรบางอย่างด้วย
จงกรมอ่ะ <laughs> มึงเดินมาแล้วจะลงอีกทำไมไว้นี่
ผมไม่รู้อะ ผมไม่รู้ทางของบ้านนี้เท่าไหร่
ไม่คุ้นเลย
เข้าสู่รูป อาร์ อี นะฮะ
มึงจะเอาอีกเหรอ กาม
ใจร้าย ยูสลิก
โอ้ สีดำสีดำโอ้สีดำสีดำ
ดูฮะ ตอนนี้คุณได้ยินเสียงผีไหมฮะ เออ เออ อุ้ย
มึงทำอะไรของมึง อะไรของมึงนะ <laughs> ลืม save อีกแล้ว นั่นไงว่าผมดีนะโอ้โห คุณก็ไม่น้อยแน่เหมือนกันเลย
เราจะ
วันนี้คงเป็นลางไม่ดีครับผมโอ้โห งั้น
มาเจอคลิปหน้าแล้วกันนะ